ลูกบักเขาดินบ่ หึคือหนาแท้ลูก ลูกยังก็ ใช่เหรอ
ลูกของเสี่ยกุดอยู่นาแก
โอ้ นี่พี่น้องอยู่หน้าแก่บ่ดีฟาร์มเพิ่น
ค่ะแม่
อืมมันได้จักเดือนแล้วนี่
อัน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบสอง
วันที่สิบเอ็ดบ่แม่นบ่วันที่สิบเอ็ดหรือสิบวันที่สิบหรือสิบเอ็ด
วันที่สิบสองได้สองปีเต็ม
โอ้วันที่สิบสองสั่งสั่งสิฮอดสองปี อืมนี่พี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่ เนาะโอ้มันหนาดีเนาะ หนาดีพี่น้อง
ไฟลุงเพชรเพราะว่าพ่อเพชรพ่อมันเป็นลูกลุงเพชร
โอ้ สายลุงเพชรบัดติโอ้หางยาวดีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ หางยาว อืมกกหางบักใหญ่เท่าใดราคามัน
สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดอืมเขายังบ่ทันได้กายหู
แมน
มื้อนี้พี่น้อง
ก็ยังบ่ทาย
แขวยังบ่ทายอยู่ สายลุงเพชรเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้หน้ากระโดกดีเนาะ โอ้ยยังยันยังงานมันเหยียบอยู่ นี่พี่น้องราคาห้องไว้สี่หมื่นเนาะ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ ราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อห้องศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่เนาะพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อพ่อพันธุ์ดิ เบิ่งเนี่ยหางมันพุ่นน่ะ เหมาะเป็นพ่อพันธุ์ได้พี่น้องมันหนาไหม ควายยังน้อยๆอยู่แต่ว่ามัน หนานี่ก็ ความสูงก็ ห่วยมันมันเกือบร้อยสี่พุ่นบ่ เนาะเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาพี่น้อง